พี่น้องวันนี้เจ้าจะมาทำกับข้าวของเราเจ้าก็จะมีอ่าทำหมูสับไข่เจียวกะเพรานะเจ้าเนาะผัดกะเพราหมูสับไข่เจียว ก็มีหมูเนาะเจ้ามีพริกกระเทียมแล้วก็ผักป้อมใบหอมนะเจ้าแล้วก็จะมีไข่เนาะเจ้า มาทำไข่กันเนาะเจ้า ใส่ไข่สองฟองนะเจ้าไข่สองฟอง หมูสับไข่เจียวกะเพรานะเจ้าไข่เจ้าเจ้า ใส่ไข่ไปเนาะเจ้าแล้วก็มีหมูนะเจ้ามีหมู ใส่หมูไปเนาะเจ้า ใส่หมูกับกระเทียมตัวนะเจ้านี่จะเป็นกระเทียม จ้ะมีกระเทียมอันนี้พริกนะเจ้าพริก ใส่พริกไปนะคะ ใส่พริกแล้วก็ใส่ อ่าผักชีเนาะเจ้าผักป้อมผักชีเนาะเจ้าหอมๆจ้ะ มีใบกะเพรานะเจ้าใส่ไปเนาะเจ้า เจ้าก็จะไข่ใส่อัน คะนอไปเนาะเจ้าใส่คะนอไปหน่อยหนึ่งนะเจ้า ใส่คะนอแล้วก็ใส่ ซอส ซอสไปหน่อยหนึ่งเนาะเจ้า ใส่พริกไทยไปหน่อยหนึ่งเนาะเจ้า ใส่พริกไทยไปหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง น้ำตาลนะเจ้า นี่จ้าไข่ นี่จ้ะหมูสับไข่เจียวกะเพราเนาะเจ้า ตีตีเข้าไป กินด้วยกันนะเจ้าวันนี้ทำกับข้าวก่อนนะเจ้า อันบ่มีคำอ่าไม่มีงานส่งนะเจ้า ถ้าบ่ทำก็บ่มีงานส่ง ส่งงานก่อนเนาะเจ้าทำกับข้าวส่งงานคนมากเนาะ ต้องขยันนะเจ้าขยันสม่ำเสมอเนาะเจ้า มีหมูสับมีไข่ ใบกะเพราแล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ะ มีกระเทียมมีพริก แล้วก็ผงนัวรสดีน้ำตาลไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซีอิ๊วขาวเนาะเจ้า จ้ะนะคะจ้ะไปกระทอดกันเลยเนาะเจ้า จะมาทอดกันเลยเนาะเจ้า หมูสับ นี่จ้ะ เออ หมูสับ ไข่เจียวผัดกับกะเพรานะคะ ทานด้วยกันนะเจ้า ทำทำไปจ้า มาทานไหมคะเพื่อนเพื่อน ทานไหมคะ หมูสับไข่เจียวกะเพราจ้ะ กับข้าวตอนเช้าค่ะ กับข้าวตอนเช้านะเจ้าทานง่ายๆนะเจ้า ทานง่ายๆ ตั้งก่อนนะคะหนึ่งสองสามเย้ เนี่ยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็ได้ทานแล้ว หอมมากเลยเจ้าหอมๆเลยเจ้า จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ทานด้วยกันเลยเจ้า จ้า หมูสับ กะเพราไข่เจียวจ้ะ ทานก็เจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้า มาทานด้วยกันนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า น่าทานก่อเจ้า กับข้าว ข้าวสวยฮ้อนๆเนาะเจ้า ลองชิมพอก่อนนะเจ้า ฝีมือตัวเองจะลำก่อ อืม หมูสับไข่เจียวกะเพราจ้ะ อืม อืม ลำเจ้าอุ้ย อืม หอมกะเพรา หอมกะเพราด้วยเจ้า อืมลำ อืม ทำกินนะเจ้า ง่ายๆเนาะ <coughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้า ตัวอีกันเนาะเจ้า คลิปมันจะยาวเกินนะเจ้า สวัสดีเจ้า